แม้ว่าฝนจะตกครับ แต่เพื่อคุณผู้ชมแล้วคิดว่าจะมาที่นี่มันคุ้มไหม ผมก็ทำครับ เดินตากฝนเพื่อไปถ่ายรูปยามเย็นให้คุณผู้ชมได้ชมกัน จะเป็นยังไงนั้น เป็นอย่างนี้ครับ ลมพัดสบายในยามเช้าครับ เขาบอกว่าถ้าคุณมาเที่ยวที่ไต้หวัน แล้วคุณไม่โดนฝน แสดงว่าคุณ มาไม่ถึงไต้หวันครับ วันนี้โดนฝนต้อนรับตั้งแต่เช้าเลยครับ เดินมานิดนึงเลยหมู่บ้านครับ เราก็จะเจอจุดชมวิวที่เห็นบรรยากาศของหมู่บ้านจิ่วเฟิ่น นอกจากที่มันจะเป็นแรงบันดาลใจในการทำแอนิเมะเรื่อง Spirit Away แล้ว ที่นี่ก็ยังมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ นั่นก็คือสมัยก่อนอะที่ภูเขาที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ย หลังตรงนู้นนะฮะ เคยเป็นเหมืองมาก่อน เป็นเหมืองทองคำครับ วันหนึ่งก็เหมือนได้ออกกำลังกาย เหมือนได้ไปวิ่งเทรล ที่บนดอยสุเทพ บรรยากาศยามเช้าฝนตกพรำๆไม่รู้จะไปไหนนะครับ คุณชวลิตก็เลยพาผมมาร้านชานะครับ ไม่ว่าจะไปจีนหรือไต้หวันเนาะการชงชาการชิมชาถือว่าเป็นวัฒนธรรมของที่นี่ แต่ว่า ถ้ามาจิ่วเฟิ่นอ่ะหลายคนคงไปร้านหนึ่งนะที่เป็นไอเดียของการสร้างการ์ตูนแอนิเมชันนะก็เลยคิดว่า เอ๊ะจะไปร้านชาร้านไหนมันก็คงคล้ายๆกันเนาะก็เลยตัดสินใจมาร้านนี้ครับ แล้วก็เลยสั่งชาที่ไม่เคยกินมาก่อน นั่นก็คือชานี่ไง ฮันดา ชาอะไร
菊花。
ดอกตระกูลเบญจมาศและข้างล่างก็จะเป็น ขิงการดื่มชา อันนี้เขาเผามาให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว คือเขาชงมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ลอง ดมก่อนนะฮะเขาเรียกว่าเซียนเหวิน กลิ่นของดอกไม้อะ มาเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสองคือความร้อนความซ่าของขิงอะ ใส่ขิงครับ ใช้ได้ใช้ได้ ถึงแล้วตรงนี้ก็คือร้านอาเม่หรือว่าร้านชานะครับที่ Anime Spirit Away เอาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างการ์ตูนนะครับซึ่งถ้าใครอยากจะเข้าไปชิมชาก็เข้าไปได้นะฮะซึ่งคนจะค่อนข้างแน่นเหมือนกันเข้าไปนี่ต่อแถวมาถึงข้างนอกเลยนะ ข้างบนก็จะประดับประดาไปด้วยโคมสีแดงแล้ว นี่เราขึ้นมาข้างบนแล้วพอขึ้นมาข้างบนเนี่ยก็จะมีคุณตานะครับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีส่วนด้านนี้ที่มีหน้ากาก The Masked Singer Thailand ไม่ใช่ตรงนี้จะเป็น ดื่มชาชงชานะครับท่านละ300 บาทแบบครบเซตเลยก็จะมี คนมาสอนและอีกด้านหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกินข้าวนะครับก็รับประทานอาหารก็เข้ามาตรงนี้ได้นะ ได้ข่าวว่าที่นี่มีบัวลอย ชื่อดังชื่อร้านอาผัวเดี๋ยวเราจะไปหาร้านอาผัวไปกินบัวลอยของอาผัวกันนะครับ ในนี้มีเผือกมีถั่วแดงนะครับเราจะสั่งเป็นเย็นมันมีทั้งเย็นทั้งร้อนนะครับราคา50 บาทนะก็ลองชิมดูนะครับ อร่อยดี เหมือนกับ ของหวานนะที่เป็นน้ำถั่วแดงแถวๆบ้านเราอ่ะ ก็โอเคนะสมแล้วที่ว่าทำไมคนถึงเต็มร้านอย่างนี้ และอีกร้านหนึ่งที่เราไม่ควรพลาดนะครับนั่นคือร้านเต้าหู้เหม็นหรือโชโต้ฟุนะฮะนี่เราสั่งมาแล้วได้4ชิ้นด้วยกันเป็นเต้าหู้เหม็นที่เหม็น เหม็นจริงๆแต่ว่ารสชาติผมเคยชิมมาแล้วเมื่อที่อยู่ซีเหมือนติงอร่อยมากตอนแรกอ่ะคิดว่าจะไม่กินอยู่แล้วนะพอเราเดินผ่านร้านไปกลิ่นมัน เตะจมูกมากเตะแบบ ไม่ไหวเลยชิมสักหน่อยนึงนะครับ
เป็นไงบ้างรสชาติ
ยกนิ้วให้ รสชาติอร่อยกว่าที่ซีเหมือนติงเยอะมากเลยมันจะ นุ่มละมุนลิ้นข้างนอกจะกรอบมาก ข้างในจะนุ่มดูดิดูแป้งข้างในยังนุ่มเลยแล้วก็น้ำซอสอ่ะค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับซีฟู้ดบ้านเรา ถือว่าถูกปากคนไทยอย่างผมเลยล่ะ
คล้ายๆขนม อะไรอะถังแตกเนาะ
ถังไม่แตกนะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าถ้ากินไป
ข้างในมันจะมีไส้อะ นี่
โอ้ยขนมถังแตกชัดๆ
ลองกินดูนะครับ อร่อย
ยิ่งตอนนี้ใกล้บ่ายโมงแล้วครับ คนเริ่มเยอะมากขึ้นเลย เราก็เลยเพื่อความปลอดภัยครับ ย้ายกระเป๋ามาไว้ด้านหน้า คาเฟ่แปลว่ากาแฟนะครับ เราเห็นเครื่องดริปกาแฟแบบดริปแบบเย็นนะฮะ ข้างบนเป็นน้ำแข็ง ตรงนี้เป็นกาแฟ ข้างล่างเป็นน้ำ ใครที่เป็นคอกาแฟมาที่นี่ได้ ที่นี่ร้านอะไร这个是什么店？叫什么？冰滴咖啡
อ๋อตี
ตีตีมันแปลว่าหยดไง
หอม
ทำไมต้องใส่หน้า แล้วตอนนี้เราก็มาถึงร้านชานมไข่มุกอีกที่หนึ่งนะฮะ ชื่อร้านว่า Golden 1889 ไข่มุกหนึบมาก แต่ว่าร้านที่ไปกินที่ซีเหมือนติงอร่อยกว่าครับ อันนั้นไข่มุกมันจะหอมน้ำอ้อย นี่ไง ของที่ระลึก บนจิ่วเฟิ่นนี้นะครับก็จะมีลมเซ อันนี้เซจริงนะ ข้างบนจิ่วเฟิ่นเนี่ยก็จะมีวัดอยู่ด้วยกันหลากหลายที่ วัดนี้มีชื่อว่าเซิ่งหมิงกงนะครับ วัดเซิ่งหมิงกงตั้งอยู่บนจิ่วเฟิ่นด้านบน